ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ พี่เมย์สาธิตวิธีการถักเชื่อมต่อหัวไหล่เป็นแขนเสื้อ จุดที่เราเชื่อมต่อจะเริ่มตรงนี้นะคะ เริ่มหัวไหล่ชนกัน ตอนที่เราขึ้นลายตัวเล็กเนี่ย ดูให้ลายมันตรงกับลายของตัวเสื้อ แล้วแขนเสื้อมันออกมามันจะไม่ขัดตา แนวแขนเสื้อนะคะ ออกมาจะเป็นนี้แบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะถักเก็บริมนะคะ ไม่ได้ถักแยกชิ้นนะคะ ถักเชื่อมต่อกับตัวเสื้อ ตรงที่เป็นแนวของรักแร้มา วนมาจนมาชนกันตรงใต้รักแร้ แล้วเราก็จะเปลี่ยนจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลม ดูวิธีถักได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ถักสองแผ่นนะคะ รหัสคลิปคือ MF หนึ่งสี่ห้า อี พี นี้เป็น อี พี เก้า ข้อมูลใน อี พี เก้า เราจะมาถักแขนเสื้อนะคะ ก่อนที่จะถักแขนเสื้อเรามาดูตรงชายเสื้อก่อน ชายเสื้อที่ถักออกมาพี่เมย์จะถักเป็นลายพัดซ้อนออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นฐานเจ็ด ฐานเจ็ด สามลายนี้เป็นฐานแปด ตอนที่ถักสามลายฐานแปดนะคะ โซ่จะเป็นโซ่หก ความยาวของชายเสื้อ แล้วก็จำนวนชั้นตรงนี้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราต้องการจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วตรงนี้มันจะเป็นแนวด้านข้าง แล้วบานออกมาแบบนี้ค่ะ รับช่วงสะโพก วิธีถักตัวนี้นะ ให้คุณดูที่ อี พี แปด นะคะ ส่วน อี พี เก้า เราจะมาถักแขนเสื้อ ช่วงที่เป็นแขนเสื้อชิ้นงานจะประกบกันแบบนี้ ให้เราต่อไหมเข้ามา วิธีต่อไหมที่ง่ายที่สุดก็คือ แทงเข้ามาแล้วมัดค่ะ มัดเงื่อนแบบนี้ เหลือปลายไหมไว้ เรามาดูวิธีถักแขน แขนเสื้อเรานะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแนวรักแร้นะคะ ตัวนี้เป็นใต้รักแร้ แขนเสื้อมันจะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะคะ แบบนี้ นี้ พอเราได้ไอเดียการถักเสร็จแล้วนะ จุดที่เริ่มต้นตัวนี้หลังจากที่ต่อไหมเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเริ่มโดยการที่ถักเป็นห่วงโซ่ ห่วงโซ่ตรงนี้พี่เมย์จะขึ้นห้าห่วงโซ่ ห่วงโซ่จะเหมือนกับตอนที่เราเริ่มห่วงโซ่ ห่วงโซ่กรณีที่ถักเสื้อจากคอค่ะ นี้นะ โซ่สามนะคะ แทงลงไปตรงจุดรวบ ตัวที่สอง ใช้โซ่สามนะคะ สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า พอได้ครบห้าห่วงเสร็จแล้วนะ เราจะเชื่อมต่อไปอีกข้างหนึ่ง แขนเสื้อจะถักแบบนี้นะคะ ไม่ต่อด้านนี้นะ ต่อแบบนี้ ดึงผ่าน เวลาเราถักแขนเสื้อ อันนี้มันเป็นคอนะ แขนอยู่ทางนี้นะคะ เราจะถักพลิกกลับไปมา จากจุดที่เราเชื่อมต่อตัวนี้นะ เราจะโยงนะคะ โยงขึ้นมา โซ่สอง แทงด้านข้างค่ะ ถัก double crochet สอง หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เราไม่ได้ถักด้านนี้นะ เราถักฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นหมุนงานให้ดีนะคะ ถ้าเราหมุนด้านผิด ลายมันจะไปทางคอเสื้อ พอเราหมุนกลับมา อันนี้ถักด้านผิด ช่วงแรกใช้โซ่ห้าโยงก่อนค่ะ ลายจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ลงไปที่ช่องโซ่นะคะ พอลงไปช่องโซ่เสร็จแล้วนะ เราจะต้องเอาเส้นเนี้ยโยงกลับมาทางนี้ สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ ทีนี้เวลาตอนเราโยงนะ เราดูด้วยนะคะว่าตรงเนี้ยมันมีลายที่ต่อไหม ถ้ามันมีลายที่ใช้อยู่ตัวนี้ เราก็แทงลงไป ซิงเกิล อันนี้คือจบแถวที่สองทีนี้ถ้าเราจะขึ้นแถวที่สามนะ โซ่ สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ ชุดนี้ด้านบน มันจะมีลายซิงเกิลอยู่ตัวนี้ค่ะ แทงลงไปตรง single crochet ถัก double crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าลืมโยงขึ้นมานะคะ แล้วหมุนกลับ อันนี้เป็นด้านถูกของแขน พอเราโยงกลับมา ลงช่องโซ่ค่ะ โซ่ห้าซิงเกิล เราจะถักไปห้าแถวก่อนที่เราจะถักลายแขนเสื้อ ใช้โซ่ห้านะคะในการโยง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า มันจะมาจบตัวนี้ก่อน นี่นะคะ ตัวสุดท้าย พอจบตัวสุดท้ายเสร็จโยงค่ะ โยง ตอนที่โยงมา จะต้องมาแทงใส่ตรงลายตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้จบแถวที่สาม ทีนี้ถ้าจะขึ้นแถวที่สี่ก่อนวนกลับนะ ถักโซ่สอง พันหัวเข็ม แทงลงไปตรงซิงเกิล มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ถักโซ่ห้าแล้วหมุนกลับ มันจะหมุนกลับไปมาค่ะ พอหมุนกลับมา เราไม่ลงตัวนี้นะ เราลงช่องโซ่ แขนเสื้อพี่เมย์จะไม่ได้ถักแยกชิ้นนะคะ จะถักเพื่อต่อไปเลย เพราะฉะนั้นตอนที่เราต่อเราดูดีๆนะ ดูตอนจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนะคะ โซ่ห้า ซิงเกิล ตอนที่ถักโซ่จะไม่ค่อยมีอะไร มาดูตอนที่จบกับตอนที่เริ่ม จบก่อนนะคะ จบห่วงสุดท้าย ยึดนะคะ พอจบเสร็จแล้วยึด ยึดเพื่อจบแถว พอจบเสร็จจบแถวเสร็จแล้วค่อยโยง โยงเพื่อที่จะขึ้นแถวใหม่ ตัวนี้อย่าลืมนะ ตัวขึ้นรอขึ้นแถวใหม่ตัวเนี้ย แล้วมันก็จะวนกลับมาด้านถูก ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่ห้าเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจบด้านนี้ เราต้องถักลงตรงห่วงสุดท้ายก่อนนะคะ ห่วงสุดท้ายก่อนแล้วค่อยโยงมาทางนี้ สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้นะ แทงลงมา ถ้าเราดูจุดนะคะ มันคือตัวนี้นะ ตัวนี้ แล้วค่อยถักโซ่สอง double crochet เพื่อขึ้นแถวใหม่ ตอนที่จะขึ้นแถวใหม่ มันจะขึ้นด้วยโซ่สองกับ double crochet แล้วถึงจะหมุนกลับ ตอนหมุนกลับมันจะถักลงโซ่นี้ หมุนกลับมา ถ้าเราถักไปถักมานะคะ เราจะใช้วิธีบิดงานแบบนี้ได้ค่ะ อันนี้ด้านผิดนะ ลายแขนเสื้อจะเหมือนกับลายด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัวเสื้อ แขนเสื้อพี่เมย์จะทำออกมาเป็นสองคลิปนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของแขนเสื้อนะ ที่สำคัญนะ เวลาเราถักข้างนี้เราถักแบบไหนอีกข้างต้องถักเหมือนกันค่ะ ลงห่วงสุดท้ายนะ วิธีสังเกตห่วงสุดท้ายเนี่ยค่ะ ห่วงเริ่มมันจะเป็นโซ่สอง double crochet ห่วงสุดท้ายจะอยู่ตัวนี้ แล้วเราค่อยโยงมายึดทางนี้ โยงด้วยโซ่ห้าก่อนนะคะ เราก็มาดูช่วงที่จะลง double crochet มันคือลายนี้ เราขึ้นแถวใหม่ ขึ้นแถวใหม่ก็โซ่สอง ลายที่อยู่ติดกันด้านบน ถักเชื่อมลายค่ะ โซ่สอง double crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะลงช่องนี้ หมุนกลับมา นับตัวนี้เป็นแถวที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเราจะถักลาย ลายนี้ ลายที่เป็นลายด้านข้าง พอเราซิงเกิลตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ลายมันจะเป็น double crochet นะ สองตัว โซ่หนึ่ง double crochet สองตัว ซิงเกิล คั่นด้วยโซ่ห้า ถัก single crochet แล้วลงตรงกลางของลาย single single crochet สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เราก็ถักลายเราปกติ ลายตรงกลางไม่มีปัญหาค่ะ มีปัญหาตอนโยงเพื่อที่จะขึ้นแถวใหม่ เราต้องดูดีๆ มันจะคั่นด้วยโซ่ห้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาย double crochet สองตัว โซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet ค่ะสองตัว ซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล อันนี้ช่องสุดท้าย ปิดแถวนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ปิดแถวโซ่ห้า แทงเชื่อมลาย ด้วยการถักซิงเกิล แล้วขึ้นแถวใหม่ แถวใหม่ขึ้นด้วยโซ่สอง double crochet โซ่ห้า มันจะลงตรงนี้ หมุนนะ หมุนกลับมา โซ่ห้า ลงตรงกลางลาย ซิงเกิล ถักไปหาริมอีกด้านหนึ่ง ลงตรงกลางนี้นะ ตรงที่เป็นโซ่ ลงช่องสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ยึดทางนี้ ยึดโดยการที่ถักโซ่ห้า ซิงเกิล ขึ้นแถวใหม่ โซ่สอง พันหัวเข็ม double crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับ มันก็จะถักเพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราถักขึ้นมาห้าแถว แล้วเรามาดูวิธีถักตัวนี้ ชุดที่สอง เวลาตอนที่เราถักให้ระวังตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นช่องสุดท้ายหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ มันจะมีตัวแหลมตัวนี้ แล้วอย่าลืมปิดแถว ปิดแถวโดยการที่ถักโซ่ห้านะคะ เวลามันลงเราก็ดูช่วงลาย มันจะมาลงตัวนี้ แล้วขึ้นแถวใหม่ โซ่สอง พันหัวเข็ม โยงขึ้นไป ชุดถัดไป มันก็จะถักไปแบบนี้เรื่อยๆ ขยายลายไปเรื่อยๆ เริ่มก็โซ่ห้า แล้วหมุนกลับมา หมุนกลับมาถักซิงเกิลก่อนนะคะ แล้วเรามาดูลาย วิธีที่เราจะถักลายชุดที่สองของลายแขนเสื้อเนี่ยนะคะ แขนเสื้อเป็นลายนี้นะ วิธีสังเกตให้ดูลายนับช่องแบบนี้ นี่นะ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ ลายมันจะตรงกันเลย พอถักลายตัวนี้เสร็จแล้ว มันจะข้ามมาสอง มันจะตรงกับลายข้างล่าง ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าตอนที่เราเริ่มต้น มันจะต้องเริ่มตอนไหน ให้เราหาลายตัวนี้ก่อนนะ พอเราได้จุดตัวนี้เสร็จแล้วนับ หนึ่ง สอง มันต้องลงตัวนี้ พอเราได้จุดที่เราจะลงนะคะ ถักโซ่ห้าซิงเกิล ดูอีกทีนึง ลงตรงนี้นะ แล้วข้ามสอง หนึ่งช่อง สองช่อง ลงช่องนี้ จุดนี้ค่ะที่ต้องระวัง แล้วลายมันจะตรงกัน โซ่หนึ่ง double crochet สองตัว ซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล มันจะต้องคั่นด้วยโซ่นะคะ แล้วลายมันจะตรง หนึ่ง สอง เนี่ยค่ะ ลงด้านบน เวลาเราดูลาย ให้เราดูลายตัว ตัวนี้เป็นหลัก ตัวที่อยู่ก่อนที่จะเริ่มเนี่ย แล้วนับย้อน นับไปข้างหน้า นับไปข้างหลัง โซ่ห้า ซิงเกิล คลิปพี่เมย์ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ตรงไหนถ้ามันไวไปคุณก็กดหยุดนะ ดูไม่ทันกดย้อน แนะนำให้ดูคลิปให้ครบถ้วน ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถัก ไม่แนะนำให้คุณกดข้าม เพราะถ้าคุณกดข้าม คุณอาจจะพลาดเทคนิคที่พี่เมย์บอกไว้ในคลิปอะค่ะ ดูคลิปครบถ้วนรับรองคุณถักได้แน่ พี่เมย์สอนอย่างละเอียดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่ห้านะคะ ซิงเกิล แล้วลายมันจะลงตัวพอดี ถ้าเรานับแบบนี้ ตอนที่จบแถวก็จะถักเหมือนเดิมนะ หลังจากถักลายนี้เสร็จแล้ว ลงช่องสุดท้าย แล้วโยง นี่นะคะ ปิดแถว โซ่ห้า ซิงเกิล พอโซ่ห้าซิงเกิลเสร็จแล้วขึ้นแถวใหม่ก็โซ่สอง double crochet จุดที่แทงตรงนี้ระวังนะ แล้วเราก็ถักโซ่ห้า แล้วซิงเกิล แนวแขนเสื้อเราก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้แนวแขนเสื้อมันจะค่อยๆกางออก ให้เราถักเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ แขนเสื้อที่เราถักนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นหัวไหล่ที่เราถักนะ แล้วมันก็จะขยายออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้แนวมัน ลายมันจะเชื่อมต่อเห็นไหมคะ มันจะอยู่ตรงกับ ลายเดิม เราถักมาเรื่อยๆนะคะ เราจะได้ทรงแขนเสื้อเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วลายมันจะมาชนกันตรงใต้รักแร้ ทีนี้พอลายมันมาชนตรงใต้รักแร้นะคะ นี่นะ ปกติเราถักโซ่ห้าเสร็จแล้วเราจะหมุนกลับนะ เราไม่หมุน เราเชื่อมต่อเลยนะคะ เชื่อมต่อแล้วถักด้านถูก นะคะถักโซ่ห้า ซิงเกิล เปลี่ยนจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลมค่ะ เราถักวนวงกลมมาแล้วเราก็ไปดูว่าลายชุดนี้เป็นลายชุดที่เราต้องขึ้นลายตัวเล็กนี่ไหม นี่นะคะ พี่เมย์จะถักลายตัวเล็กนี้อีกหนึ่งแถว แล้วหลังจากนั้นนะคะ อี พี ต่อไป เราจะมาเก็บริมแขน ถ้าเราจะเก็บริมแขนนะคะจำนวนห่วงโซ่ทั้งหมดนะ จำนวนรวมจะต้องหารด้วยสี่ลงตัว เรามาดูลายตรงนี้ มันยังขึ้นลายไม่ได้เห็นไหมคะ เพราะว่าลายที่มันจะขึ้น มันจะต้องขึ้นแถวถัดไป ตัวนี้นับช่อง หนึ่ง สอง ถักวนแถวถัดไปนะคะ มันถึงจะขึ้นลายตัวเล็กได้ เราถักวนรอบ จนมาถึงตรงจุดที่มันเชื่อมต่อตรง marker แล้วก็ถักลายตัวนี้หนึ่งแถว อี พี ต่อไปนะคะ เราจะมาเก็บริมแขนเสื้อค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้นะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลยนะคะ จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ หลังจากคุณดูคลิปตัวนี้เสร็จแล้วนะ ถักข้างนี้แล้วอีกข้างหนึ่งของแขนเสื้อถักหน้าตาเหมือนกัน แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาถักเก็บ ริมขอบแขนเสื้อกันค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ